สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาคุยกันต่อ เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเรานะครับ ก็ยังมีคนแซะมีคนอะไรอยู่ตลอดนะ นี่แหละเขาว่า เป็นดาราดังแล้วเป็น <laughs> ก็มันดังแล้วอ่ะนะ มันก็ต้องมีพวกตาร้อนเดี๋ยวอื้อตาร้อน <laughs> อะพวกตาร้อนพวกอิจฉาตาร้อนนะเออ เอฟ ซี ทั้งหลายนะ เท่าแซะไปเปรียบเทียบกับคนนู้นคนนี้นะ ไป ยกไปว่าเอออุ๋งอิ๋งมันจะดังเหรอนะ เออมันจะเกิดเหรออุ๋งอิ๋งเกิดมานานแล้วครับ <laughs> อุ๋งอิ๋งดังมานานแล้วครับ <laughs> ไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบมีแต่เราส่งเสริมนะใครมาเยี่ยมเยียนวงสาวน้อย เออ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็อ้าแขนต้อนรับนะ หรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราไปเยี่ยมไปเยียนวงไหนหรือไปเยี่ยมไปเยียนที่ไหนนะ เออ เอฟ ซี ก็แห่ไปให้กำลังใจนะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกันว่าเออ คนนู้นร้องดีคนนี้เต้นดีคนนี้เต้นอย่างงู้นอย่างนี้นะเอ้ยเต้นไปเลย คุณจะขยับแข้งขยับขาขยับไปเลยอุ๋งอิงของเราแค่ขยับไหล่นิดหน่อยนิดหน่อยอู้ แค่นั้นแล้วหัวใจ เอฟ ซี สลายละลายเลย นะฮะ เอฟ ซี นะเราไม่ต้องอะไรหรอกลูกหลานเราแค่ขยับไหล่ขยับแค่ขยับขานิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละนะโอ้ยแค่นั้นละหัวใจเราก็สลายเลย พวกอีจ่าตาร้อนนะโอ้ยมองเห็นนี่คงโอ้ย ไปเปรียบเทียบคนนู้นคนนี้นะพยายามจะดึงไปให้ได้เลยนะเออก็แปลกคนเหมือนกันนะเออ อะไรนิดอะไรหน่อยก็เออ เอาไปเปรียบเทียบเออคนโน้นคนนี้เขาปล่อยเพลงมาดังก็มาแซะมาพูดให้คิดให้ ยังไงล่ะให้เอาไปลงไปคิดกันให้เอามาถกมาเถียงกันนะเออ อุ๋งอิ๋งจะเกิดเหรออุ๋งอิ๋งจะดังเหรอโอ้ย ก็เราก็ส่งเสริม ที่เขาปล่อยมานะ เอฟ ซี ทุกคนของอุ๋งอิ๋งหรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็อ้าแขนต้อนรับนะ เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปยินดีกับเขาด้วยนะเออนั่น เขาไม่เคยรังเกียจเลยนะ แล้วไปเปรียบเทียบอุ๋งอิ๋งโอ้ยเต้นก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่โอ้ยเราไม่ต้องไปเต้นหรอกงั้นหรอกนะ ขยับนิดขยับหน่อยแค่นั้นแหละอู้ ตาพลึบเลย ไฟขึ้นพลึบเลยในดวงตานะเออดูสิเห็นไหม นั่นแสดงว่าจิตใจเขามันไม่มั่นคงไม่เป็นกลางนะเออเราดูยังมีความสุขนะเออเราเห็นเด็กเออร้องรำทำเพลงระดับนี้ได้เราเราก็ภูมิใจแล้วนะเออ เพราะเรารักเราเอ็นดูนะนะ แค่ไปช่วยน้ำท่วมร้องเพลงช่วยเออไลฟ์สดนะเป็นสะพานบุญ ก็ยังมีคนมากระแสะนะกันแนะกันแหน มันเป็นอะไรเหรอเออสงสัย ไม่ได้ถ่ายท้องมาซะนะ ท้องอืดท้องเฟ้อจะลำบากนะ เอฟ ซี โอ้โห คนมันจะว่านะ เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งหลายฟังไว้นะคนมันจะว่าอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็ว่ามันก็หาที่ติจนได้ นะเออ พวกเราเป็น เอฟ ซี เราก็พยายามดูดูนะเอออันไหนมันพอปล่อยผ่านได้ไม่หนักไม่หนาเราก็เอออลุ่มอล่วยนะแค่ตักเตือนบางคนมันหนักข้อเข้าไปในนะหนักข้อนะบางคนนะนะ เออเราก็ต้องช่วยกันระวังนะเออก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายมีอะไรเขาก็มาบอกมาแนะกันนะเออ ว่าตรงนู้นตรงนี้นะคนนู้นคนนี้คอมคอมเมนต์อย่างงู้นอย่างนี้นะเออเขาก็ถึงกันหมด เอฟ ซี นะ บางคนว่าไม่ได้ก็ไปว่านู่นตินู่นตินี่นะเออ เราก็ เอื้อมละอานะ เอฟ ซี คนประเภทนี้นะ <laughs> ทำยังไงมันก็ไม่ดันนะฮะจะว่าไปมันก็แค่นั้นเลยนะเออ เราดูดูกันเราดูยังมีความสุขสิเออเดี๋ยวการเปิดฤดูกาลหน้าเนี่ยจะกระซิบให้ฟังนะเออพวกพวกตาร้อนนะตาลุกเป็นไฟนะผมจะบอกกระซิบนะโอ้โหฉากเดียวนะเปิดฤดูกาลหน้าเนี่ยนะอลังการมากเลยครับจะบอกให้รู้นะโอ้ แล้วระดับนะใช้จอ แอล ซี ดี นะ แอล อี ดี หรืออะไรแบบนั้นนะอะโอ้โหไฮเทคมากเลยเขาเดี๋ยวนี้คงจะไม่ต้องใช้ฉากวาดฉากอะไรเลยนะเออระบบไฟแสงสีเดี๋ยวเราคอยดูนะเดี๋ยวเราคอยดูนะเออ ระดับเอ่อเครื่องเสียงนี่ผ่านไปแล้วนะโอ้โห เสี่ยนนท์ก็จัดมาเต็ม steam แล้วนะเออระบบเครื่องเสียงเนี่ย นะเออเดี๋ยวใครดูระระบบไฟแสงสีอีกนะเออแล้วก็นักร้องอีกนะจะกระซิบบอกนะพวกตาร้อนอ่ะ <laughs> พวกตาร้อนอ่ะเออ พวกนักร้องนะนะเขาก็รับมาใหม่เขาก็ปรับปรุงใหม่นะเออการโชว์กันอะไรนี่กระซิบนะเออ <laughs> นี่แค่กระซิบนะสองสามตัวอย่างเนี่ยคุณไปคิดดูเอาเองเดี๋ยวนะเออ เนี่ยเดี๋ยวใครดูนะการโชว์หน้าเวทีนะเออเดี๋ยวคุณเคยดูนะนะ นะม้าจะขยมนะม้าจะขยมเวที <laughs> ตุเลงตุเลงตุเลงนะเดี๋ยวคุณเคยดูเออเดี๋ยวคุณเคยดูนะเออ แก้วมณีจะอาละวาดแล้วเดี๋ยวเคยดูเปิดแล้วดูการหน้านะอีโต้จะบินนะ <laughs> อีโต้ อีโต้นะอีโต้จะ <coughs> อีโต้จะบินนะเราอันนี้แค่กระซิบนะสองสามเรื่องนะเออแล้วคุณไม่ต้องไปห่วงเลยว่า จะให้อุ๋งอิงไปเต้นเดี๋ยวมันค่อยๆเป็นไปตาม step step มันนะเออนะให้มันเออโตขึ้นมาอีกนิดอีกนิดนึงนะเออตอนนี้ก็ขยับนิดขยับหน่อยเราดูแบบน่ารักสวยงามนะเราไม่ต้องดึงดังดึงดังอะไรมากมายนะเออเราชอบสไตล์อย่างนี้นะเออ คุณดูดิหลายๆคนนักร้องหลายๆค่ายหลายๆคนน่ะเขาไม่ต้องไปเต้นอะไรมากมายอ่ะนะโอ้โหเขาดังยังพูดแตกเลยนะเออ ยัง ยังคุณต่ายก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องไปเต้นอะไรมากมายหรอกโอ้โหขยับนิดขยับหน่อยแค่นั้นแหละนะ นางเอกตลอดกาลเหมือนกันนะเออนะเห็นไหม คุณไม่ต้องไปอะไรมากมาย คือว่านักร้องอ่ะ เออเขาเป็นตัวตนของเขาใครจะยังไงสไตล์ไหนเขาก็เป็นไปแบบนั้นเออ แล้วมันก็ค่อยๆสะสมประสบการณ์มาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะเออต่อไปจะยังไงมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะประสบการณ์มันจะค่อยๆสอนค่อยๆบอกครู บาอาจารย์นะเออคนนู้นคนนี้แนะรุ่นพี่รุ่นอะไรแนะนำยังไงเขาก็ค่อยสอนเดี๋ยวมันก็เก่งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะอุ๋งอิงก็บอกแล้วอุ๋งอิงไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่ร้องเพลงเพราะนะแต่ อุ๋งอิงก็บอกว่าหนูก็จะพยายามฝึกร้องนะฝึกร้องฝึกรำนะเออเดี๋ยวนะนี่ดูสิ เด็กก็พูดขนาดนี้แล้วนะเออเราเป็นผู้ใหญ่เราก็ควรสนับสนุนแล้วมองมองเป็นกลางนะ หรือว่าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปดูเออเราชอบใครเต้นแบบไหนเราก็ไปดูแบบนั้นแล้วก็ไม่คุณก็ไปเชียร์แบบนั้นนะเออ แล้วไม่ต้องเอาคนนู้นคนนี้มาเปรียบเทียบกันนะเออเราดูแบบสบายตาสบายใจสบายหูนะเออเราเราไม่ต้องมาว่ามาแซะมาอะไรให้คนอื่นเขามองเราในในทางที่ไม่ดีนะเออ ในทางที่ไม่ดีใครอ่านคอมเมนต์ของเราแล้วแล้วเขาก็จะมองดูว่าเออเราจิตใจเป็นไงเราเอ็นเอียงไหมเราเข้ามาเนี่ยเพื่อหวังอะไรมาคอมเมนต์แบบนี้นะเออคอมเมนต์ในสิ่งที่ไม่ดีนะทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรยังเอาไปเปรียบเทียบแบบนี้นะเออ เจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่องเลยนะเจ้าตัวเขาก็ทำกิจวัตรประจำวันของเขาไปเรื่อยเรื่อยทำอะไรเขาก็ทำไปเรื่อยนะเขาไม่ได้มารู้เห็นอะไรเลยว่าเราเอาไปเปรียบเทียบกับคนโน้นคนนี้นะเออจะดังไหมเออเออ จะ เต้นเก่งไหมอะไรเราไม่ต้องไปอย่างนั้นเราชอบเราติดตามการเป็นอุ๋งอิงการเป็นสาวน้อยเราติดตามนะเราติดตามทุกคนนะเออเราดูทุกคนทุกช่องพยายามจะดูทุกช่องนะเราติดตาม เพราะเราชอบอะเราเราอยากจะเห็นมุมนู้นมุมนี้นะเออ และเดี๋ยวดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดวงนะเดี๋ยวใครดูนะเออ คุณจะพลึบยิ่งกว่าไฟแสงสีเสียงของเขาอีกนะเออ เดี๋ยวก็จะใครดูว่าเออทุกคนเขายอมรับแล้วอาจเขาอาจจะไปเห็นมามั่งแล้วหรืออะไรเลยแล้ว แต่ยังไม่แพลมออกมาเลยนะเออยังไม่แพลมออกมาเลยว่าเออฉากมันจะเป็นยังไง นะเออ ระบบไฟแสงสีเสียงมันเป็นยังไงหรือว่าโชว์มันเป็นแบบไหนมันยังไงแต่ที่รู้ๆน่ะนะเออ เดี๋ยวนางมณีนะเอ้ยฝานบินไอ้ <laughs> อีโต้บิน <laughs> อะตุเลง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 ตุ้งติ่ง <laughs> เดี๋ยวใครดูเดี๋ยวใครดูอีโต้บินนะเออ <laughs> นะโอเคครับวันนี้ก็คุยกันนะคุยกัน เพียงแต่ว่าเราบางครั้งเราไปเห็นใครคอมเมนต์อะไรที่ไม่ดีนะเออเราก็อยากจะคุยเราก็อยากจะสื่อไปถึงว่าเออ การคอมเมนต์น่ะบางครั้งเขามอง เห็น เขาได้อ่านได้อะไรเขาจะมองทะลุปูโป่งว่านิสัยคุณจะเป็นยังไงว่าคุณไปคอมเมนต์แบบนี้คุณจะเอียงซ้ายเอียงขวาเขาจะดูรู้เลยนะแล้วทุกคนที่เขาติดตามอุ๋งอิ๋งอ่ะเออ เขาไม่ใช่ว่าเป็นคน อะไรเลยเขาก็มีการศึกษากันหลายหลายคนนะเออ ถึงไม่มีการศึกษามากมายก็เขาชอบของเขาแล้วจะทำยังไงได้ล่ะผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็ชอบเขามีความสุขนะ สมัยก่อนนะที่ผมติดตามแรกๆนะโอ้ยผู้เฒ่าผู้แก่นะ ก็ขอประทานโทษนะ ผมขาวแล้วนะเออผมสองสีสามสีอะไรกันแล้วแต่นะก็เขาชอบของเขาอะอะ บางทีไปปูเสื่อตั้งแต่เที่ยงบ่ายนี่ไปปูเสื่อจองไว้เลยนะเออจะได้นั่งดูอุ๋งอิ๋งอย่างเต็มที่สมัยก่อนนะเห็นไหมเออเดี๋ยวนี้มันมีหลากหลายลูกหลานก็มาติดตามรุ่นเดียวรุ่นน้องรุ่นอะไร แล้วก็เอาอุ๋งอิ๋งมันเป็นตัวอย่าง นะเขายกอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างว่าเออการอยากจะเข้ามาวงหมอลำ อยากจะหาเงินช่วยพ่อแม่จริงๆแล้วแรกๆแล้วอุ๋งอิ๋งขอให้มีงานทำขอให้มีเงินช่วยพ่อแม่แค่นั้นแหละนะเออไม่ได้คิดว่ามันจะโด่งจะดังก็บุญภาวาสนาส่งนะเออมันทำยังไงได้ <laughs> นะแข่งเรือแข่งพายยังพอแข่งกันได้นะแข่งบุญแข่งวาสนานี่มันโอ้โห มันเหนื่อยนะครับมันเหนื่อยนะเออ บางครั้งเขาว่าเพลงดีอะไรดีบางครั้งก็ยังไม่ดังนะเออบางครั้งเพลงธรรมดาธรรมดาก็ดังทะลุเลยนะโอ้ดังทะลุฟ้าเลยมันเป็นอะไรที่ว่าสิ่งที่ไม่แน่นอนนะเออ เราก็ดูเราชอบอะเพลงจะยังไงก็เราชอบคนอื่นก็ไม่ชอบก็เราชอบ <laughs> ก็เราชอบอะเออคนอื่นก็ว่าเต้นไม่ดีก็เราชอบอะเออใช่ไหมเออเขาว่ารำไม่เป็นก็เราชอบของเรา <laughs> โอ้ พูดถึงการชอบนะเออ ก็ทำยังไงได้ก็เรามันชอบ <laughs> ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาคุยกันนิดๆหน่อยๆนะครับเออ ให้หายคิดถึงกันผมก็คิดถึงนะ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เป็นกำลังใจให้ ดิเรก Channel นะครับเออ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับคุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับสวัสดีครับ